ว้าวมาแล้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 วโอ้ ดาราดารา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyVivii Channel
ไปรีบ
ผีตัวนี้ฮะเป็นผีที่แบบว่าตอบรับทุกคน
มาร์กาเร็ต oh my god เป็นผีผู้หญิงมาร์กาเร็ตอะมาร์กาเร็ตเอาค้างอีกแล้ว
โอ้มาการเรตา
โอเคไม่ค้างแล้ว Crucifix Smudge Stick motion sensor ค่ะ
เล่นมุกเติมแล้วแหละ
มาการเรตา
เกิด
ไม่ให้ไปห้ามนอน
มาร์กาเร็ตอะมา
มาเกเรนี่เป็นคนตาย
ตายแล้ว
น้องเบานี่น้องเบา
ไปค่ะ
มันล่ามันล่าคนเล่น
อะไร รีบเหรอรีบครับผมเอารอบนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมสีแดงให้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงพี่กิตคือ
อะไรอะ
เฮ้ย
ขี้มูก
อะไร
เมื่อกี้จะ12เฮ้ยสักโคตรแมนเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
เสียงอะไรคือ
พี่กิตคือขี้มูกค่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้คืดเลย
เฮ้ย
อะไรพี่
เมื่อกี้ในห้องพี่เจอ12อ่ะ
แต่ไม่เคยเจอผีห้องนี้เลย
ก็อาจจะใช่ก็ได้
เดี๋ยวมาเดินมาดูใหม่
Love you
เสียงอะไรวะ
เสียงเครื่องทำความร้อนนะดิ
เออ
อ๋อใช่คือเขาทำความร้อนถ้าเกิดเปิดไฟมันจะติด
อ๋อเหรอ
คุกมันไม่มีโปรครับผมระดับ professional มันเลยไม่เอาไงมันระดับกากอะไม่เอา
คนโหด
ระดับเรานี่ต้อง professional
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตรงเครื่องทำความร้อนพี่ตรงเครื่องทำความร้อน7องศา
ตัวไหนวะ
เอ้าทำไมมึงทำความร้อนแต่มึงเย็น
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันตุ๊บตับ
พี่ว่าเครื่องพังอะนะ
ย้อนแย้งนะเรานี่
ใช่
อ่ะวางของอะนะเออ
เดี๋ยวพี่เปิดประตูตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่าจะมีประตูอยู่มีเปิดประตูให้พี่ได้ป่ะ
ได้จ้า
เปิดแล้วพี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอเคเดี๋ยวพี่เอาพี่จะได้เอากล้องไปตั้งใกล้ๆ
อุ้ยเราไม่ต้องเดินเข้าบ้านเลยนะคะ
ปิดไฟด้วยนะ
พี่กิตช่วยด้วย
ใช่
ได
ของ
้
เอาใครไม่ได้ปิดไฟอ่ะ
ยังไม่ปิดไฟกันเลย พี่เพิ่งตั้งกล้อง
ผีจะผ่าน motion
เอ้าเออ quest เสร็จแล้ว
เจอแล้วเหรอโอ้ไม่ต้องเอาเข้าไปละว่าจะเอาเข้าไปเพิ่มซะหน่อย
แต่พี่เอา EMF ไปแล้วก็เอาไฟฉายม่วงมีคนเอาไปยัง
เอากล้องผมหายเอา เวียนกรรม
สมุดกับไฟฉายม่วงมีคนเอาไปยัง
อย่างไงครับพี่กำลังเอากล้องไปตั้งเพิ่ม
วางไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
แล้ววางไปแล้ว
เอาสมุดไปวางกับ crucifix เพิ่มแล้วกันค่ะ
แล้วไฟม่วงอ่ะ
ยังเลย
ยัง
เอาไป
ไป
แล้วเอาไปแล้วเอา
อ๋อพี่โอปอมาแล้ว
ทิ้ง
ไปกินกล้องนี้ได้ง่ายกว่าอีก
ฮะ
ทางนี้มันถึงเร็ว
อ๋อ พี่ไปเอากล้องพี่วางอยู่หน้าตรงนู้น
อ๋อ
ยังไม่ตลก
Give us a sign.
ไซเอล ไซ
Where are you?
เอล
ตานี้ตาสุดท้ายแล้วครับ
เออ มันเย็นเหรอ เย็น freezing ค่ะ Where are you?
เอา
อ๋อเออใช่
โอ้โห freezing แต่อยู่หน้าเครื่องทำความร้อนปวดหัวชิบหาย
ซิ่งโอเค
Where are you?
เอ้ยเขียนแล้วปะอ๋อยัง
What do you want?
What do you want?
What do you want? Give us a sign. อันนี้ตาท้ายแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ตามมาจากช่องพี่จุ๊บแจงนะคะอยู่ด้วยกันไปนาน
เฮ้ยมันกระพริบไฟ
Give us a sign. Where are you?
จุกรูจุกรู
อุ้ย
เฮ้ยมันตุบตับ
Where are you?
ปิดไฟ ให้หน่อยได้ไหมพี่ จะดู ghost orb อะโอเค
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
I wanna talk with you, ghost.
No
Margaret
อากามากาเรเตะ
มาการเรตา
เออ
มาการเรต
ร้องเพลงแต่มันออกมา
A few moments later.
พี่มันอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่มันออกมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยไม่มีกล้องฉันไม่มีกล้องฉันไม่มีกล้องมาการเรตมาการเรตมาการเรต
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะไหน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 
ผีปากฉีกมันไปแล้วพี่จะเอาหน้าไปจุ่มมันเมื่อกี้
ไปจุ๊บมาเหรออู
ตัวอีกแล้ว
โอ้พี่
มาการเรตมาการเรต
้
จะถ่ายเซลฟี่ให้ซะหน่อย เฮ้ย
มันร้องเพลงให้แจงฟังด้วย
โอเคมาเขียนหนังสือครับ
อ๋อ
มาการเรต
อ๋อไม่มีเหรอ
ตอนนี้มี freezing กับหนังสือ
Where are you? มัน
โอ้
ใช่ปะ
ตอบ
บีไฮมันตอบวันนี้ตอบเร็วจังเลยอะ
อ๋อฮอป
Wraith Mare Demon โอ้โหจะบอกว่า 3ตัวนี้ไม่ค่อยได้เจอนะ
อืม
สุดยอดเลย
Freezing เขียนหนังสือแล้วครับ
ฟิลิปบ็อก
แล้วก็
ตุยเลย
Spirit Box โอเคตัวอะไรครับผม
เดมอนค่ะ
โอ้ยโดเรมอนวันนี้เราเจอโดเรมอนนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปแค่ถ่ายรูป
เดี๋ยวไปทำลายจุดเกิดค่ะ
ไป
เฮ้มาการเรตามาการเรตา
แค่ถ่ายรูป
เอ้ยมากันเด็กกันมากันมา
อายุโดเรมอน
ฮัลโหล
จริง
ฮัลโหล
ตอนไม่ได้เอากล้องมานี่โอ้โห โหนานจ้า
เฮ้ยมากะเลมากะเล
เฮ้ย
เฮ้ยมากะเลมากะเลมากะเลกัน
ตอนสุดท้ายแล้วครับผม
มาการเรตะ
เฮ้ยรอจุกนี้
พี่โทรมาเลยมาคุยตอน
คิวโอปอโคนี่
หนูรอจุกอยู่เหมือนกัน
คุยอะไรวะ
ไม่
ขอบคุณ30ดาวครับ
<laughs> คิวพี่กิต
คิวปรางSoomnyVivii
อ๋อยากหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้สนิทกัน
ว้าวมาแล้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 วโอ้
โอเค
ดาราดารา
โอ้โห
อุ้ยหลังโคตรเนียนเลยอะแก
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เขาร้องเพลงเขาร้อง
ถ่ายดูที่ถ่ายได้ว่ารอบเนี้ย
อุ้ยถ่ายได้หูโคตรเต็มเลยทีเนี้ย
เพลงด้วย คือจอขนาดนี้ถ่ายไม่ได้กูกราบแล้ว
มันง่ายอย่างมารอบเนี้ย
ไปกลับบ้าน
โอเคโอเคก็บอกเป็นตาท้ายไงมันก็เลยง่ายหน่อย
เออกลับบ้าน ตาทางที่ง่ายมากฮะ
ต่อไปตั้งแต่ตาแรกก็พูดว่าตาท้ายค่ะ
ของ คือเราเหมือนเรามาแกงมันมากกว่านั้นเนี่ย
เหมือนมาแกล้งอ่ะจริงๆเหมือนจริงพี่
มันติดไอ้นี่มันติดไม้กางเขนมันเลยไปไม่ได้มันเลยยืนสั่น
<laughs>
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
มายืน มันติดไม้กางเขน
เดินแบบเฮ้ยมากะเรมากะเรมากะเรนะ
โซฟี่ค่ะทุกคน
ขอบคุณ 15ดาวค่ะโอเคไปครับ
ไหนดูซิว่า quest เสร็จไหม โอ้โห
โซฟี่เคอ
ขาดอันเดียว
เรียบร้อย
รี่
อ่ะเออ crucifix เอา crucifix ไปโยนปะ
โยนหมดแล้วพี่
โอ้โหทางมาแล้ว
อ้าว
เอามันไม่ติดเหรอแล้วมันไปยืนทำมะเขืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิพี่
มันแค่ปรากฏตัวเฉยๆหรือเปล่า
เอา
ใช่มันยังไม่หันไง
เออมันมีผีประเทศไทยมีผีนางรำอันนี้ผีนางแบบ
เออ สามคน สามคนเข้าปะเดี๋ยวยืนเฝ้า crucifix ให้
ฮะ
ไป
ไม่เข้าหรอกพี่
เอ มาการเรตา
โหไม่น่าถ่ายรูปเล่นเลยเมื่อกี้
มี
ไปเรียกน้องก็ได้หนูเรียกหน้าประตูแหละหนูไม่เข้าไปหรอก
แกงหม้อใหญ่
เฮมาการเรตา
น้องบอกว่ายังไม่มีคนตายเลยนะคะพี่
ไปน้องปางไปเปิดเลย
<laughs>
ก่อนปิดไลฟ์
โดนปิดตาตลอดเลยหนูอะ
ให้ถวาย
ถวายวิญญาณ
เฮมาการเรตา
ปลาครึ่งนี้น้องปลา
ปิดประตู
ไปเลยเข้าไปให้หมด
มันติดบันได
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
แอนดูให้อยู่ว่า crucifix จะหายไปตอนไหนนะคะทุก
นะฮะ
ไฮ
คนมานั่งลุ้นด้วยกัน
พี่เจอของเหนือธรรมชาติเว้ย
มาร์กาเร็ต
อะไรอะไรอะไรพี่จะอะไร
มันดูมุมพี่นะเนี่ยเดินมานี้ใช่ไหมมุมเนี้ยเดินเข้าไปถังแก๊สมันจะขยับที่เฮ้ย
ไหนไหนไหน อ่า เออว่า
เฮ้ย แค่ สุดยอดเลย
เออ
ทำไมอะอยากรู้เลยอะ
ไม่เห็นใครอ่ะเออใช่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 
เฮ้ยมันล้ม
ไปดูด้วย
เฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นปะเห็นปะ
มันล้ม มันล้มไหมเนี่ยมันล้มไหมเนี่ยถ่ายไว้ถ่ายเลยถ่ายเลย
ขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเหนือธรรมชาติ
อะไรอะขอดูด้วยดิ
อ้า
ไหนวะพี่
มาดิเข้ามาดิอยู่ไหนอะ
เดินอยู่
เฮ้ย
มาอะไรพี่
มันปิดไฟแล้วอย่าออกไปเอามานี่เข้ามา
ไม่อะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยอะไรอะ
นี่พี่แจงมันนี่
มันตรงที่พี่ยืนเนี่ย
เฮ้ยมันตูบ
แล้วจุ๊บแจงก็เดินแล้วจุ๊บแจงก็เดินตรงไป
ไหน
เฮ้ย แล้วเดินถอยหลังเฮ้ย
เฮ้ยมาร์กาเร็ต
เดินตรงไปเฮ้ย
ไม่ใช่แห่วะเอาไม่ใช่
อะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย
Show yourself now เฮ้ย ผี show yourself หน่อยอ้า
ขอบคุณค่ะแม่เจ้า ฝันดีนะ
ไอ้ตา
หนูวิ่งเร็วสุด
<laughs>
พี่กิตไม่ค่อยกลัวเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
พี่กิต
เมื่อกี้พี่อ่านแชทอยู่พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยมีอะไรเหรอ
ไม่อะไรพี่โอเค
เฮ้ยหายแล้ว
ว้า
โอเคหายละ
โอเคมันก็เขียนหาแล้วครับผม
บายมาร์กาเร็ต
ไอ้เจ๊ น้องปาไปดิน้องปาไปคอนเทนต์
ทุกคน
เฮ้ยไม่ต้อง
bye bye นะลาก่อนโชคดีกับบ้านหลังนี้
ไม
มันปิดไม่ได้คุณปิดไม่ได้หรอก่เพราะว่าเราพยายามจะรีบกลับ
ใช่
<laughs>
<laughs>
มันปิดก็ได้
รอด้วย ถ้าพี่แจงไม่รอนะ หนูจะร้องไห้
ถ่ายรูปเลย
อายัน
ผมถ่ายรูปทุกคนไว้เป็นหลักฐาน
<laughs>
<laughs>
ไปเลย
โอเคปิกบานปิกบานเฮา
โอ้
สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดตบมือเป็นจังหวะ
ดีมอน ยู 1 2 1 3 1 2 2 1
มักกะเล มักกะเลยเนี่ย
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องSoomnyViviiได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยซีกินข้าว เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย